ฮัลโหลทุกคน วันนี้เฟย์จะพาทุกคนไปเที่ยวสยามกัน แต่ว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวธรรมดา เพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวด้วยงบ สามร้อย บาท ไปดูกันค่ะว่าตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงสยามจนใช้ชีวิตอยู่ในสยามเนี่ย สามร้อย บาทจะพอจริงไหม ก็ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย
แล้วสายฟ้าอยู่กับใครอ่ะ
อืม ใช่ เออพวงมาลัยขายยังไงอะคะ
คู่ละยี่สิบห้าบาทจ้า
สองพวงยี่สิบห้าเราต้องซื้อ
อ๋อ
พวงยี่ห้ากี่พวงคะลูก
เอาสองเอ้ยต้องคนละสี่
เออ
เอาดอกกุหลาบเนาะหรือ หรือดอกมะ
ก็แปดพวงปะ
ดาวเรือง อ่าใช่
แปดพวงก็ร้อย
ร้อยนึงจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออ ดอกบัวอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงดอกบัว
ดอกบัวกำเท่าไหร่คะ
กระปูกระปูวัดกี่พวงก่อนนะเท่าไหร่จ๊ะ แปดสิบบาทนี่น้องเย่
แปดสิบบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบดอกก็คนละห้า
เนี่ยอันนี้น้องไว้หนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ไม่มีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองคนค่ะ
สยามสองคนค่ะ
สี่สิบสี่
เอาคาปูเย็นหวานน้อยค่ะ และอย่างแรกที่เราต้องซื้อตอนไปที่สยามเลยก็คือกาแฟ เพราะว่าตอนนี้มันเช้ามาก นี่เป็นกาแฟมื้อแรกของเรา อันนี้เราซื้ออเมซอนมาเป็นคาปูชิโน่เย็น หวานน้อยในราคาหกสิบห้าบาท ตอนนี้เราน่าจะเหลืองบร้อยนิดๆ ก็จะกินข้าวได้ไหม มาดูกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกัน
ไปอะไรนะตึกเกสรเหรอ
อ่ะอ่ะ
ที่เอ่อที่จะไปไหว้พระแม่ลักษมีอ่ะ
อ่าเราจะไปไหว้พระแม่ลักษมีก่อนเหรอ เราจะไปไหว้พระพรหมก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ ถึงตรงไหนก่อนก็ ตรงนั้นแหละ
โอเค อันนี้เรากำลังเดินจากสยามวันไป ไป ไปนั่นแหละไปไหว้ เราเดินมาถึงแล้ว โอ้โห คนเยอะมาก เยอะมากๆ โอ้ my god นี่เราก็ไหว้พระพรหมทั้งสี่ด้านเสร็จแล้ว ก็คือ <laughs> แดดร้อนมาก แล้วคนก็เยอะมาก ก็คือแนะนำถ้าใครจะมาไหว้อะก็คือมาแต่ตัวได้เลย เพราะว่าที่เนี่ยมีพวงมาลัยขายอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อมาก็ได้ ก็คือเป็นพวงมาลัยดาวเรือง เป็นพวงเล็ก สี่พวงห้าสิบ แต่ที่เราซื้อมาเองก็คือเป็นพวงมาลัยมะลิกุหลาบ สี่พวงร้อย แต่ไม่เป็นไร เราจะไปไหว้พระแม่ลักษมีกัน ก็คือข้ามถนนจากพระพรหมมาเลยก็มาเข้าที่ ตึกเกสรใช่ปะแล้วก็ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าพระแม่ลักษมีจะอยู่ดาดฟ้าก็ ไปขอเรื่องความรัก ก็คือจริงๆแล้วพระแม่ลักษมีอยู่ชั้นสี่แล้วก็คือ
ต้องอันนี้ต้องซื้อดอกไม้มาเอง
อ่าใช่ต้องซื้อดอกไม้มาเองเพราะที่นี่ไม่มีขายก็คือต้องเป็นดอกบัวสีชมพู
อืม
แล้วก็จริงๆต้องใส่เสื้อผ้าสีชมพูมาด้วยนะ ในการไหว้ อ่า ก็คือที่นี่เขาจะมีถาดใส่ดอกบัวให้ แล้วก็เอาดอกบัวมาใส่ถาดแบบนี้ แล้วก็มาหยิบธูป
เดี๋ยวหยิบ
แล้วก็ไปไหว้ได้เลย
ไปเผื่อ
เราก็ไหว้พระแม่ลักษมีเสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับที่สยามเพื่อหาอะไรกินกัน ก็มาดูว่าในงบที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะกินอะไรได้บ้างนะคะ เราได้ร้านแล้ว เราจะกินร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก เข้ากรุง ทุกชามสิบแปดบาท เออ ไป
เอาเล็กเย็นตาโฟต้มยำไม่ใส่ถั่วงอกค่ะ
เราสั่งเป็น เอ่อกะเพราหมูตุ๋นในราคาเจ็ดสิบแปดบาท
ขออนุญาต
แล้วก็ พี่เฟิร์มสั่งเป็นอะไร
เอ่อเล็กเย็นตาโฟต้มยำ
อ่าเล็กเย็นตาโฟต้มยำในราคาร้อยสามสิบแปดบาท ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะไปหากิจกรรมทำกันก็คือถ่ายรูปตู้สติกเกอร์ ก็จริงๆตอนนี้ถ้าจะเกินงบแหละจะไม่เป็นไร ก็มาแล้วเนาะก็แบบใช้ไปเลยละกัน ตอนนี้เราได้แล้วตู้ที่เราจะมาถ่ายรูปก็คือ Bangkok Focus มาดา เขาไม่ prop ให้ด้วยเราเลือก prop แล้วเป็น prop นี้ ไหวไหมจ๊ะ หงไทยต้องเข้าแล้วหนึ่ง นี้เราก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์มานั่งพักระหว่าง ไม่รู้จะทำอะไรกะว่าจะไปเดินถ่ายรูปเล่นแต่ก็แดดแรงมากก็เลยว่าจะรอให้แดดร่มลมตกก่อนแล้วค่อยออกไปถ่ายรูปกัน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้เดี๋ยวเฟย์จะมา recap ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันนี้นะคะก็คือค่าเดินทางมาที่สยามเนี่ยก็คือเฟย์ขึ้นรถแดงมาแปดบาทแล้วก็มาต่อรถเมล์สายหนึ่งสี่หนึ่งอีกยี่สิบสองบาทรวมเป็นสามสิบบาทแล้วเราก็มีค่าซื้อพวงมาลัยกับดอกบัวไปไหว้พระแม่ลักษมีกับพระพรหมด้วยนะคะรวมเป็นหนึ่งร้อยบาทมาถึงที่สยามเราก็ไปซื้อกาแฟอีกหกสิบห้าบาทแล้วเราก็ไปกินข้าวอีกเจ็ดสิบแปดบาทแล้วก็น้ำในร้านข้าวอีกสิบบาทแล้วเราก็ไปถ่ายรูปที่ตู้ถ่ายรูปอีกเก้าสิบบาทก็คือจริงๆแล้วมันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเราไม่ได้สองใบก็คือหารกับเพื่อนแล้วก็รวมค่าเดินทางกลับอีกสามสิบบาทรวมทั้งหมดเนี่ยวันนี้เราใช้เงินไปทั้งหมดสี่ร้อยสามบาทก็คือเกินงบที่ตั้งไว้ไปหนึ่งร้อยสามบาทก็ วันนี้ mission fail นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เฟย์ด้วยนะคะถ้าอยากให้เฟย์พาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าทำ challenge อะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ